สวัสดีครับอาจารย์ ผมดูไปดูมานะ
ครับ
มุกดาเขามีแฟนแล้วหรือเปล่า อาจารย์ช่วยวิเคราะห์จุดนี้ให้หน่อยครับ
อาจารย์ทำไมอาจารย์ใช้น้ำเสียงตรงคำว่ามีแฟนแล้วหรือเปล่าเหมือนอาจารย์จะแอบผิดหวังเล็กๆหรือเปล่า
ก็ผมก็เชียร์เข้มมุก
อืม
แต่มุกก็ยังไม่ตอบรับเข้ม
อ่า
ผมก็ไม่รู้จะยังไง
อ่าครับ นะโอ้โหเนี่ยแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวของอเนี่ยนะอาจจะเรียกเมนต์มาได้เพียบเลยนะ เนี่ยไอ้ประโยคที่ว่าไม่ตอบรับเนี่ยอุ้ยมันก็มีหลายหลายประเด็นแต่โอเคแต่เราพูดไปในคลิปเก่าๆเยอะแล้วนะอย่ามาพูดซ้ำ นะก็เดี๋ยวผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับตรงอาจารย์คิดว่า เข้มมุกดาเนี่ยไอ้มุกดาเนี่ยมีแฟนแล้วหรือยังครับอาจารย์
ผมคิดว่าน่าจะ มีแล้วแต่ไม่ได้เปิดเผยหรือเปล่านึกถึงดาราสมัยที่สมัยเราอย่างเงี้ย เขามีแฟนแล้วเขาก็ไม่อยากเปิดเผยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ยุคสมัยมันเปลี่ยนครับอาจารย์
ยังไงครับอาจารย์
ต่างกรรมต่างวาระ โอเคแต่ผมก็ไม่อยากจะไปพูดไอ้ต่างกรรมต่างวาระมันเป็นเรื่องของแบบบุคคลมากกว่าแต่อันนี้เป็นพูดของยุคสมัยว่า Gen Z เนี่ย ผมคิดว่าเขาไม่แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวนะแล้วโดยธรรมชาติของผู้หญิงเนี่ยถ้าเปิดตัวแล้วแบบโอเคอ่ะเขาก็อยากจะเปิดตัวนะ
อืม
ครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยว่ามีแนวโน้มพี่มุกและมุกดาเขาก็เป็นคนที่แบบ กล้าหาญนะแล้วก็แบบอาจจะเสียสารแฟนคลับไปบางส่วนแต่ ผมว่าเขาก็แบบว่าน่าจะรับได้นะแล้วก็อาจจะมีฐานแฟนคลับใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า น่าจะยังไม่มีครับอาจารย์ฟันธง
อืมเป็นไปได้เป็นไปได้
น่าจะยังไม่มีครับ
คือผม
นะครับ
รู้เลยว่าถ้าเกิดอพูดคำว่า Gen Z ปุ๊บเนี่ยผมรู้เลยว่า mindset ของ Gen Z เนี่ยมันต่างกับ mindset ของ Gen X อย่างพวกเราแล้วไงพอพูดคำนี้ผมเคลียร์เลยนะ อืม
เฮ้ยเรา Gen Y เรา Gen Y เรา Gen Y อ๋อ
อืม
อ่ะ นั่นแหละก็ คือแต่ผมก็มองว่าไม่ใช่ทุกคนนะบางคนก็อาจจะอยากปิดก็ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลแต่โดย overall ของ Gen Z เนี่ยนะเขาต้องเปิดตัวฮะ นะแล้วก็
อืม
คือ Gen Z ก็น่าจะกล้าหาญอาจารย์เห็นไหมแต่ผมไม่อยากไปโยงการเมืองนะ
ครับ
Gen Z นี่เขาแบบ
เอออย่า เดี๋ยวโดน
แรงแรง คือ Gen Z เนี่ยเขาแรงไงเขาคิดว่าอันนี้ถูกก็คือถูกไงแต่ทีนี้เนี่ยกลับมามุมอีก ใช้คำว่าอะไรอ่ะ กลับมามุมตรงนี้นะผมมองว่า เราอย่าเพิ่งไป คือผมยึดหลักแบบนี้นะฮะอาจารย์ ว่าอย่างที่ผมทำคลิปไปแล้วไงว่า ถ้าเกิดว่าเขาประกาศเปิดตัวแฟนแล้วผมก็ไม่ทำจิ้นแล้วเพราะมันจะเป็นการไม่ให้เกียรติแฟนเขาไงแต่ณวันนี้มันยังไม่ได้เป็นแบบนั้นไงนะฮะก็รอความชัดเจนนะฮะ
ครับ
นั่นแหละคือเราอย่าเพิ่งไปคาดเดาเองว่า มีแฟนแล้วอะไรงี้หูคืนว่าแบบแค่สงสัยว่าผู้หญิงคนนี้เขามีแฟนแล้วแล้วก็งดจีบไปเลยอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ ไม่ใช่เรื่องนะฮะแล้วผู้หญิงเขาก็อยากจะให้คนมาจีบเขาเยอะๆส่วนหนึ่งอยู่แล้วหรือเปล่าไงเปิดโอกาสทางเลือกอะไรต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่า
อืม
เราไม่ควรที่จะไป ตีความเอาเองอาจารย์เราต้องรอดู ว่าเขาจะเปิดตัวหรือไม่อย่างไรไงและอย่างที่พูดไปหลายรอบแล้วว่าดาวคุยนานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ นั่นแหละก็อยากจะให้พิจารณาตรงนี้ไงคือผมมองว่าอย่างนี้ครับอาจารย์เรื่อง
อืม
ดาราเนี่ยนะ
ครับ
ก็อาจจะเหมือนกับอีกหลายๆเรื่องในโลกยุคปัจจุบันนะฮะที่อารมณ์ร่วมมันสูงอาจารย์เพราะในบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าอะไรที่พูดไม่ถูกอารมณ์เงี้ยก็นั่นเลยแล้วก็จะคิดเองเออเองหลายๆเรื่องเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม อืม
แล้วก็ย้ำอีกคำหนึ่งว่าเราไม่ได้ว่านะแต่แค่อธิบายตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละฮะอาจารย์ประมาณนี้แหละฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าใครคิดว่ามุกดามีแฟนแล้วนะ ก็เม้นมานะฮะ นะแต่ถ้าให้ดีเนี่ยนะก็ควรไม่ใช่ควรคือถ้าจะให้ดีเนี่ยนะก็ขอความกรุณาเม้นมาว่าเพราะสาเหตุอะไรนะลำพังแค่บอกว่า มีคนคุยแล้วหรือว่าเขาไม่กล้าเปิดตัวผมว่าหลักฐานยังไม่ได้หนักแน่นเพียงพอขนาดนั้นนะฮะหรือลำพังแค่เขาไป งาน อันหนึ่งกับพี่คนหนึ่งก็ไม่เกี่ยวนะและยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ยนะ
ครับ ครับ
มันอาจจะมีอะไรที่แบบ คือเขาเรียกว่าไงเขาเปิดโอกาสอะ ถ้ามีแฟนแล้วเนี่ยแล้วคบซ้อนอันนี้ว่าอีกทีนึงไงแต่ถ้ายังไม่มีเนี่ยนะก็อาจจะบางคนก็อาจจะเข้ามาคุยได้หลายคนหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของยุคสมัยนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องแต่ประเด็นคือย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะฮะว่า ประเด็นคือ อย่าเพิ่งไปโจมตีเพียงเพราะเขา คือมาตรฐานศีลธรรมเอาแบบง่ายๆอ่ะถ้ามีแฟนแล้วไม่ควรคุยคนอื่นเนี่ยโอเคไงหรือแต่งงานแล้วยิ่งไม่ควรเลยใช่ไหมฮะแต่โอเคมันก็ต้องแยกเรื่องงานด้วยอะไรต่างๆนะฮะแต่ถ้าแบบแค่ตรงนี้แล้วไปโจมตีมุกดาผมว่ามันก็ไม่ควร
ครับ ครับ
ใช้คำว่าไม่ควรดีกว่าไม่อยากใช้คำว่าไม่ถูกต้องนะไม่ควรนะฮะเราควรจะเปิดกว้างทางความคิดนะแล้วดูสิ่งที่มันเป็นจริงจริงๆอย่ายึดไปตามที่คิดเอาเองอย่ายึดไปตามที่เขาว่ามานะให้มีหลักฐานอะไรที่ชัดเจนระดับหนึ่งก่อนนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมนะฮะอาจารย์
ครับ
ผมฟันธงว่ามุกดายังไม่มีแฟนครับอาจารย์นะฮะ
อ๋อครับผม
นะครับนะโอเค
ครับ
อาจารย์มีอะไรทิ้งท้ายไหมครับ
ไม่มีแล้วครับครบถ้วนสมบูรณ์แล้วครับ
โอเคนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ